สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะลองให้บอสที่เราเลี้ยงไว้ลงสนามต่อสู้มั้งนะ บอสที่เลี้ยงไว้ตอนนี้มีตัวดีตัวหนึ่งนะ ก็คือเจ้า OMEGA 09 ตัวนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้ก็สะสมเลเวลอยู่ที่เลเวล 32 นะครับ โอเค เจ้าบอสต่างๆเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวนะ แต่ตอนนี้พี่เพิ่งฟักมาได้ตัวเดียวนะครับ ต้องใช้ DNA ส้มนะในการซื้อมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเจ้าบอสตัวเนี้ยไปลงสนามต่อสู้นะครับ มันก็มีแพ็คบอสชนบอสนะ เมื่อชนะก็จะได้อะไรนะเขาเรียกอัมพันธ์อัมพันธ์เนี่ยก็เก็บสะสมไว้คอยซื้อตัวได้นะครับ หรืออาจจะได้การ์ด ต่างๆนะครับ นี่แพ็คบอสนะ บอสชนบอสสู้2รอบ ก็จะต้องใช้เงินเขียวนะครับในการเข้าร่วมการต่อสู้ เนี่ยบอสชนบอสของเขาเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะ ของเราเป็นกินเนื้อเราแพ้ทางอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เขามี2 AI มี2มา AI เก็บ เรามี3แต้ม การตีบอสเนี่ยมันจะมีการชาร์จเอาท่าไม้ตายของบอสแต่ละตัวออกมาใช้ด้วยนะ อย่างบอส ไอโอเมก้า09ของพี่เนี่ยนะครับท่าไม้ตายมันก็คือ เมื่อตายไปแล้วมันจะชุบชีวิตให้อัตโนมัตินะครับอีก1รอบ นะครับเมื่อชาร์จเต็ม 100% นะครับ มา ตอนนี้ AI มี5แต้มเรากันไว้ กันมันตีทีเดียวตายเพราะมัน ชนะทางธาตุเราอยู่เนี่ยมันใช้ท่าไม้ตายแล้วนะท่าไม้ตายของเจ้าบอส ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันนะ ฟึบเรามี5เรา แบ่งแต้มมา ให้ท่าไม้ตาย ฟึบเนี่ยท่าไม้ตายเราใช้ท่าไม้ตายคำรามนะครับแล้วเราจะมีการรีไว้เมื่อตายปุ๊บจะฟื้นขึ้นมาทันทีนะครับ เราก็ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราตายไม่เป็นไรนะตายไปรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะฟื้นขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ฟึบ AI เรามี8แต้ม เราตบหมดเลย8เข้าแค่5เพราะมันกัน3ไม่ตายAI เนี่ยเดี๋ยวจะลองให้มันตบดูนะครับถ้าเกิดตายถ้าเกิดพังตายไปเนี่ยก็ไม่เป็นไร นะ อ้าวดันตบไม่ตาย ดันตบเราไม่ตายนะ จัดสิครับ ปัง เรียบร้อย ก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบแรกในการเอาบอสชนบอสนะ ตีแพ็คบอสชนบอส ฟึบ ได้ DNA ม่วงด้วย 100 ไปรอบที่ 2 เจอ โอเมก้า 09 เหมือนกัน มา ใครจะเป็นตัวจริง เราชาร์จก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ ตบมาไหม ตบมาก็ไม่ เราก็ยังไม่ตาย ก็มี 3 แล้ว ป้องกันไว้ 1 การชาร์จ 2 เมื่อกี้ AI เอาไปป้องกันนะ มี 2 แต้มตบมาเลย มา เก็บไปอีก โอเค ตอนนี้เรามี 5 แต้มแล้ว ไม่สนแล้ว เราตีเขาให้ได้ 3 แต้ม AI ก็จะตาย โอเค ผลต่าง 4 แต้ม เรียบร้อยสิ มา โอเค ชนะไปนะครับ สำหรับการตีแพ็คนี้ เนี่ย เมื่อชนะได้ก็จะได้การสุ่ม เผื่อได้การ์ด แล้วก็ถ้าไม่ได้การ์ดก็จะได้อัมพันธ์นะ อัมพันธ์ก็เก็บไว้ซื้อของซื้อตัวได้ เนี่ย ได้อัมพันธ์ 9,500 สุ่มอีกรอบดีกว่านะครับ ใช้เงินเขียวอีก 15 เพื่อสุ่มอีกรอบนึง เผื่อได้ตัว ฟืบ ได้อัมพันธ์อีก ไม่เป็นไร โอเค สะสมอัมพันธ์ไว้ซื้อตัวนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเอาบอสมาชนบอสรอบนี้นะ นี่เจ้าโอเมก้า 09 นะครับ ตอนนี้พี่ก็จะยังไม่อัพเลเวลเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวเก็บไว้ซื้อตัวอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ ต้องใช้ถึง 16,000 นะ ซื้อเจ้าตัวกินพืช รู้สึกว่าจะชื่อจักรน็อตนะฮะ โอเค ก็สำหรับรอบนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ